แซ่บครับครู เมื่อกลุ่มนี้มีคนอีสาน พวกเราเลยใช้มือกันหมด มับมับจัวมับจัวมับจัวมับมับจัวมับจัวมับจัวมับ
เป็นเล็กไม่ควรกินเหลา
อย่าแย่งเรานะตอนอยู่ห้องคุณแม่แย่งมาเนี่ย
เดี๋ยวผลไม้เขาบอก
ตอนที่อยู่ห้องคุณ
ไหนอวยพรให้เจ้าของวันเกิดเขาหน่อยสิ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้อยู่กับพวกเราไปนานๆขอให้รวยครับ
หวยรางวัลที่ 1 6 ล้านครับ
โอ้ อ่ะผู้หญิง
ขอให้ถูกหวยทั้ง 30 ล้านทั้งสามใบครับ มีความสุขตลอดครับ
อ่ะผู้หญิงอวยพรมั่ง
ขอให้เพื่อนคนดี สวย รวย มวย ครบถ้วน
สวยตลอดไป โอเค
ขอให้คนติดตามเยอะ
เราต้องอยู่กับเรา บอกเราคือเจ้าของเพลงร้องไอเนี่ย กูเอาเงินหนูไปใช่ไหม
โอเค อ่ะ มีความสุขมากๆนะคะ
ค่ะ